เขินเกรท วรินทรโผล่อวยพรแจ็คกี้ ชาเคอลีน แต่ดันเจอคำขอบคุณแบบนี้ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 30 ปีของนักแสดงสาวอารมณ์ดีแจ็คกี้ ชาเคอลีน ก็มีคอนเทนต์มาเสิร์ฟแฟนคลับกันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ และก็ทำให้หลายคนนั้นฮือฮา ก็คือเซอร์ไพรส์จากหนุ่มปอ อรรณพ ที่ก่อนหน้านี้นั้นถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ว่าเป็นมากกว่าเพื่อนหรือเปล่า แม้สาวแจ็คกี้นั้นจะออกมาบอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ เพราะรู้จักกันและเป็นเพื่อนกันมานาน แต่โมเมนต์ที่ฝ่ายชายนั้นหอบเค้กบุกไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแจ็คกี้ถึงหน้าบ้าน พร้อมกับให้ของขวัญเป็นแบรนด์เนมราคาแพงก็ทำเอาหลายคนนั้นอดจับจิ้นไม่ได้ ล่าสุดแจ็คกี้นั้นก็ได้โพสต์คลิปและภาพสวยๆของตัวเองเนื่องในวันคล้ายวันเกิดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาอวยพรกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือพระเอกมาดเข้มอย่างเกรท วรินทร สเปคหนุ่มในใจหนึ่งเดียวของแจ็คกี้ที่เข้ามาอวยพรเช่นเดียวกัน โดยหนุ่มเกรทนั้นก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า HBD แจ็คกี้มีความสุขมากๆนะ มีคลิปเยอะๆ มีแรงทำงาน คอแข็งแรง หัวใจ ตับ สุขภาพดี พร้อมลุยทุกอีเวนต์ค่ะ กลายเป็นคอมเมนต์ที่ถูกกดถูกใจมากที่สุดไปในทันทีเลยล่ะค่ะ เขินกันได้ไม่นานหลังจากนั้นแจ็คกี้นั้นก็เข้ามาตอบกลับแบบน่ารักน่ารัก และก็เรียกรอยยิ้มว่า กราบบริเวณหัวนมซ้ายนะคะพี่เกรท ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นอาทิ มีของขวัญไหมคะ เฮียใจอ่อนได้แล้ว เชียร์นะคะพี่เกรท เฮียเกรทน่ารักมากๆ มาอวยพรน้องแจ็คกี้ด้วย หวานเชียว เชียร์คู่นี้และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมสุขสันต์วันเกิดกับสาวแจ็คกี้ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ